สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งควันหลงจากศึกฟุตบอล ACL หลังเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า ที่ทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคืนฟอร์มเก่งไล่ถล่มคู่แข่งอย่างชนบุกฮุนไดมอเตอร์ไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งโดยที่ หนึ่ง ประตูนั้นมาจากลูกยิงไกลสุดงามของธีราทรบุญมาทันด้วย ซึ่งจากผลงานของธีราทรในการกลับมาลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีให้กับโยโกฮาม่าในเกมนี้ แฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นเขาได้ชมแล้วจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์จากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงนักเตะไทยของเราว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ธีราทรยิงลูกระยะกลางด้วยเท้าซ้ายปีศาจ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงลูกนี้ด้วยว่า เราเข้าสู่รอบต่อไปแล้ว ประตูของธีราทรช่างงดงามมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวคล้ายๆกันครับว่า เราผ่านเข้ารอบแล้วธีราทรยังคงเป็นดั่งมอนสเตอร์ยามที่เขามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ดี ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาชื่นชมครับว่า ธีราทรนั้น Amazing เขาเป็นผู้เล่นชาวไทยที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง ส่วนคนต่อมาได้มากล่าวถึงประตูนี้ของโก๋อุ้มว่า ลูกยิงแรกของมารินอสนั้น ประตูของทีมคู่แข่งขันไม่สามารถขยับสักก้าวเลยด้วยซ้ำ เท้าซ้ายปีศาจของธีราทรมันได้ระเบิดขึ้นมาแล้ว ส่วนแฟนโยโกฮาม่าคนต่อมานี่ได้มากล่าวว่า เมื่อใดที่ฉันมองไปที่ธีราทรแล้วคิดว่าเขาไม่เห็นเหมือนเท้าซ้ายปีศาจเลย หลังจากนั้นเขาก็จะยิงลูกแบบซุปเปอร์โกลด้วยเท้าซ้ายของเขาในแมตช์นั้นไปทุกครั้ง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงสมญานามนี้ของนักเตะไทยของเราว่า ฉายาเท้าซ้ายปีศาจของธีราทรมันเป็นชื่อที่เจ๋งไปเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงฉายาเท้าซ้ายปีศาจของธีราทรครับว่า เท้าซ้ายปีศาจของธีราทรมันมาจากมุมมองของทีมฝั่งตรงข้าม แต่จากมุมมองของพันธมิตร มันคือเท้าซ้ายของทูตสวรรค์ ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงประตูนี้ไว้ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวครับว่า ฉันหวังว่าชาวไทยจะมีความสุขกับประตูนี้ของธีราทร ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวแล้วว่า มันง่ายที่จะมองเห็นว่าธีราทรนั้นเป็นที่รักสำหรับคนไทยมากแค่ไหน ดูจากคอมเมนต์ในไฮไลท์ของเกมนี้ในเพจของ เอ เอฟ ซี สิ มันมีมากผิดปกติเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลครับว่าธีราทรเนี่ยก็เคยทำประตูคาชิมะแล้วก็กัมบะได้ในยุคที่เขาเล่น ACL ให้กับทีมจากไทย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงประตูนี้ว่า ลูกยิงนี้ของธีราทรมันคล้ายกับในแมตช์กับกัมบะโอซาก้าเมื่อปีที่แล้วเลย ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมโกเบเนี่ยได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้เห็นผลงานของธีราทรในแมตช์นี้ว่า ธีราทรนั้นเป็นผู้เล่นที่ถูกค้นพบโดยวิเซล ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า คุณสมบัติของธีราทรนั้นก็คือการได้รับภารกิจให้เติมเต็มทางด้านปีกซ้าย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญว่าใครจะเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นปีกซ้าย ส่วนคนต่อมาได้มากล่าวถึงลูกยิงลูกนี้ของธีราทรว่า ประตูของธีราทรได้ทำให้ผมนึกไปถึงโคจิยามาเสะถึงแม้ว่าเขาจะถนัดเท้าที่แตกต่างกัน ซึ่งยามาเสะนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นอดีตมิดฟิลด์ของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนี่เอง ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงลูกนี้ด้วยว่า ประตูของธีราทรมันน่าทึ่ง สัญชาตญาณในการยิงของเขามันมีสูงเลย ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาก็กล่าวว่า ประตูของธีราทรนั้นน่าอัศจรรย์ มันมีผู้เล่นหลายคนที่เก่งในการยิงจาก สี่สิบห้า องศาทางด้านซ้าย แต่ผมไม่เคยเห็นผู้เล่นที่เก่งในการยิงจากนอกกรอบที่ตรงจุดนั้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงจังหวะในการยิงประตูนี้ว่า แนวรับของชนบุกเองก็เห็นบุญจังกำลังจะยิงอยู่แล้ว แต่ว่าเขาหยุดที่จะไปบล็อกลูกยิงนี้ เพราะว่ากลัวบอลมันจะไปแฉลบ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ย้อนอดีตนิดนึงครับว่า บุญจัง ฉันยังคงจำลูกยิงในเกมสุดท้ายที่เราได้แชมป์เมื่อปีก่อนได้ ไปคว้าแชมป์ ACL มาให้ได้เช่นกันนะ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองต่อผลงานที่ดูดีของโก๋อุ้มในแมตช์นี้ว่า บุญจังเล่นได้ดีเมื่อมีทาคาโนะอยู่ตรงนั้น แม้ว่าเขาจะต้องเล่นตรงจุดที่แตกต่างไป ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงความสำคัญของการมีธีราทรอยู่ในทีมโยโกฮาม่าว่า ถึงแม้ว่าการมีบุญจังอยู่ทางฝั่งซ้ายจะต้องเจอปัญหามากพอสมควรเลยในปีนี้ อย่างเช่นในเกมที่เจอกับซากาโมโตะของเซเรโซโอซาก้า แต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่เราขาดไม่ได้ของมารินอส ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มากล่าวว่า ลูกยิงของบุญจังมันสุดยอด ถ้าเป็นไปได้ผมต้องการให้บุญจังอยู่กับมารินอสต่อไป เขาถือว่าเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็กซ้าย และผมก็รักในภาพลักษณ์ที่กระตือรือร้นและก็ความจริงจังของเขา ในขณะที่คนต่อมานี่คอมเมนต์ว่า ผมไม่สามารถดูเกมนัดนี้ได้ เพราะว่าผมต้องทำงานพาร์ทไทม์ แต่เมื่อได้เห็นทวีตของทุกๆคน ผมก็คิดได้เองเลยว่าธีราทรเนี่ยน่าจะยิงลูกนี้ด้วยความไม่ลังเลใจ เพราะสภาพร่างกายของเขากำลังอยู่ในสภาพที่ดี ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวว่า ฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของบุญจังเลย เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดที่จะสามารถตอบสนองความคาดหวังของคุณในเกมที่สำคัญสำคัญ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมต้องการชัยชนะในเกมหน้า แต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องพักผู้เล่นสำหรับรอบต่อไป การใช้งานทาคาโนะเป็นปีกมันดีมากเหมือนอย่างที่คาดไว้ และเพื่อที่จะดันทาคาโนะขึ้นไปเล่นเป็นปีก ตำแหน่งแบ็กซ้ายของเรามันก็จะเหลือแค่บุญจังแค่เพียงคนเดียว เราอาจจำเป็นที่จะต้องหาใครบางคนเข้ามาเพิ่ม ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลคนสุดท้ายในคลิปนี้เนี่ยเป็นของแฟนทีมวิสเซลโกเบครับที่เขาได้มากล่าวถึงธีราทรไว้ยาวเลยครับว่า ทำไมมิสเตอร์ธีราทรถึงออกไปจากทีมโกเบ เมื่อตอนที่อิเนียสต้ามาใหม่ๆผมจะดูเกมเจลีกทุกครั้งเมื่อผมมีเวลาและสิ่งแรกที่มันเตะตาผมนอกเหนือจากอิเนียสต้ายามที่ดูโกเบเล่นก็คือมิสเตอร์ธีราทร การทะลุทะลวงของเขามันต้องตาผม ผมไม่รู้ว่าทำไมเราถึงปล่อยตัวผู้เล่นที่สามารถทำเกมรุกทางด้านข้างได้อย่างแข็งแกร่งอย่างนั้นไปอิเนียสตาน่าที่จะใช้ประโยชน์สูงสุดจากเขาได้ดูการเล่นในปัจจุบันของเขากับทีมโยโกฮาม่าแล้วมันก็ทำให้รู้สึกเสียดายมาก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นต่อฟอร์มล่าสุดของโก๋อุ้มธีราทรบุญมาทันที่ผมได้แปลแล้วก็เรียบเรียงมาให้ได้รับฟังกันเป็นเกร็ดลูกหนัง เอ ซี แอล ในคลิปนี้ โดยโปรแกรมนัดถัดไปของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะเป็นการลงเล่นเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มในวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคมพบกับทีมซิดนีย์ เอฟ ซี จากออสเตรเลียที่ดูแล้วแบ็กซ้ายของเรามีโอกาสเป็นตัวสำรองค่อนข้างสูงครับเพราะว่าทีมของเขาผ่านเข้ารอบไปแล้วและก็น่าที่จะเก็บธีราทรไว้ใช้งานในรอบต่อไปในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดแต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ